เมื่อตลกรุ่นน้องจุ๊บจิ๊บและกิฟขอมาดวลเกมกับตลกรุ่นพี่หนุ่ยและป๋องเหน่ง งานนี้จึงมีแต่ฮากับฮา
คุณก็เป็นคนรักเมียเห็นไหมนะคุณไปไหนมาไหนคุณก็ต้องเอาเมียนั่งข้างรถไปตลอด
ไม่เอามาก็ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่มีตังค์เติมน้ำมัน
พบกับเกมแห่งศักดิ์ศรีที่มีบทลงโทษเป็นเดิมพัน
เดี๋ยว
ไม่เห็นปากกา
เดี๋ยวไอ้น้อย กูแพ้ตอนไหนเนี่ย
แล้วเรื่องแย่ๆเรื่องไหนที่ผู้ชายไม่เคยเลิกได้สักที
หมกมุ่น เลิกเจ้าชู้ไม่ได้ เลิกดื่มค่ะ
โกหกค่ะ
ระหว่างโสดแล้วเหงาหรือเศร้าเพราะมีคู่คุณจะเลือกอะไร
คนเรามันก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างถ้าอยู่กันนานๆเนี่ยมันก็มีการจืดชืดแต่มันก็เป็นแค่ช่วงแป๊บๆเท่านั้นเอง มันต้องมีคู่ ไม่งั้นเขาจะมีเหรอเขาบอกว่าคู่ทุกข์คู่ยาก
ขออยู่เหงาๆแบบนี้ดีกว่าค่ะดีกว่าให้คนอื่นมาทำลายเรา
เหงาแต่ไม่เศร้าแน่นอนกับรายการLubLuangLorkเสาร์ที่ 10 มกราคมนี้ห้ามพลาดนะครับ